มาจ้า เอฟกันจ้า
อยากกินน้ำพริกจริงๆเอามาจิ้มกับลูกชิ้นอร่อยมาก หายากเพราะอยากกินอะไรแซ่บๆกินตัวเองได้กินไปแล้วเนี่ย มันเป็นเหมือนน้ำพริกที่เป็นขนมอ่ะ มีเธอรู้สึกไหม ว่ามันกินเล่นได้อ่ะ มัน มันเลิศนะเผ็ดน้อยน่ะแต่อยากกินเผ็ดมาก
เผ็ดมากมันต้องกินกับข้าวนะพี่ฟ้าหนูว่า
เผ็ดมากกินกับอะไรอร่อยรู้ป่ะหนูพี่พิสูจน์มาแล้ว
จริง
ลูกชิ้น
จริงเหรอ
จริงๆ
หนูว่ากินกับหนูอร่อยสุดนะพี่ฟ้า
เฮ้ย ดีดีดิ วันนี้ใส่เสื้อ แอดมินนี่ โคตรเท่
ไหนแล้วหล่อ
อุ๊ย เมื่อคืนเป็นยังไง <laughs> จะให้จะให้เล่าเหรอ น้องสาวตัวแสบ แต่มันสนุกไง เราเข้าใจได้ธรรมชาติของคน คนเมาอ่ะคนเที่ยวอ่ะ เอาจริงนะเวลาเราไปเที่ยวถ้าเราไม่เมามันไม่สนุกจริงปะ มันต้องเมาเว้ย มันคือเวลาพักผ่อนเวลารีแลกซ์เวลาผ่อนคลายอะไรเงี้ย
แล้วมันก็ต้องมองคนอื่นด้วย
แต่ธรรมชาติของพี่ฟ้าคือถ้าเพื่อนเมา จะส่าง แค่นั้นแหละ เมื่อคืนพี่ฟ้าก็ ก็ก็กระหึ่มอยู่นะ แต่พอเจอน้องๆเมาปุ๊บส่าง ชาลอตอยู่ห้อง แต่ตอนแฮงคือไม่ไหวใช่แต่พี่ฟ้าไม่ได้แฮงนะ เมื่อวานพี่ฟ้าก็ไม่ได้กินเยอะมากเท่าไหร่ ไม่ได้กะว่าจะเมาด้วยหรอมั้งกะว่าแบบแค่ อยากไปเต้นเฉยๆถ้าไม่ได้เครียดอะไรอ่ะ
ตลอด
จะไม่ได้อยากเมามาก จะไม่ได้อยากเมามากก็คือถ้าสมมติบอกออกไปเที่ยวปกติพี่ฟ้าก็จะเที่ยวแค่แบบพอ
ตลอด ทุกคนเลย
สนุกอ่ะพอพอสนุกไปกับเพลงพออะไรเงี้ยพอไม่ถึงกับอยากที่จะ แป๊ก แต่ถ้าวันไหนไปเที่ยวพอเครียดอ่ะ ได้อยู่เลยบอกเลย ชามีพิราบ
คือกูต้องแก้ตัวว่าอะไรอะ <laughs> กูต้องเริ่มจากตรงไหนวะ
ยอมรับตามสภาพ
ตามนั้นอะ
เห็นอะไรก็ตามนั้นแหละ
ชาก็คือเมาแล้วไม่ไม่ชอบนอนคนเดียว แล้วเตียงหกฟุตอะ เบียดจนจะตกงงมากนี่ ทำให้ดูว่าภาพเมื่อคืนนี้พี่ฟ้านอนก็คือ นี่คือขอบเตียงใช่ไหมก็คือนอนอยู่อย่างเงี้ย
เตียงหกฟุตอะ เว้นไว้เพื่อใคร จะตกแล้ว
ช่วยด้วย จะตกเตียงแล้ว อยากมีเมียหาอะไร
มาซื้อไงเดี๋ยวพาไปซื้อ
โดนเบียด
แล้วหนูบอกเขาว่า พี่ชามานอนกับหนูก็ได้นะ
เหรอ
หายกิ๊บ
แล้วไล่เยซันด้วยเมื่อวานงงมาก
เลิศเกิน
เขาถึงนอนด้วยกันอยู่แล้วจะเอาใครไปนอนกับเขาล่ะ สามีภรรยาก็ต้องนอนด้วยกัน
บอกเยซันไปนอน อีกห้องหนึ่ง
เขาตกลงกันแล้วป้า
กูงงไปหมด
นี่มันหลอดเอง
ไม่แล้วเยเต่าเมื่อวานก็คือ นอน หลับ นอนหลับ เขาเรียกอะไรนะ ท้ายเตียงเหรอ
ใช่
นอนหลับท้ายเตียง แล้วเยเต่าลุกขึ้นมาตอนประมาณตีสี่ตีห้าบอกหนาวขอนอนด้วยก็ขึ้นมานอน ทีนี้เบียดกันสามคนกูแทบจะตกเตียงแล้วไม่มีที่แล้วเยเต่าเว้นที่ไว้เยอะมาก งงแล้วตื่นมาพี่เต่าถามว่าทำไมฉันไม่กลับไปนอนห้องกูปวดหัวแต่ละคน
ใครก็จะมาแบบให้นอนแยกกันก็ต้องนอนด้วยกันก็เป็นสามีภรรยากันเธอ
ปวดหัว ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแต่ละคนน่ะ
โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว อีกี้เยอะมากในร้านเมื่อคืนนี้ นอนเถอะคืนนี้ขอร้อง
แล้วชายยังมีหน้ามาถามนะตื่นเช้ามา เมื่อคืนหนูแตะอ่างพี่ฟ้าเหรอแต่แบบอืม
เราก็ชอบค่ะ
ฉันให้เกียรติค่ะฉันไม่ได้ชอบเนาะแต่ฉันแต่ฉัน
น้องนอนกอดเธอก็กุ้มกลิ่มหลับอืม
อะไร
น้องนอนกอดเธอเธอก็กุ้มกลิ่มหลับ
ฉันก็หลับดิเป็นไรอะ ทำไมอะ
อย่ามีพิรุธ
ฉันโอเคอยู่แล้วแหมทำเหมือนฉันไม่เคยนอนด้วยกันฉันนอนด้วยกันมากี่รอบแล้ว
ว้ายพูดออกมาแล้ว แต่ว่า
ฉันพูดอะไรยากอยู่ดีอ่ะ
ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยค่
เออมึงดูเอาเถอะ
เออไม่ได้
ะ
มึงดู
ว่าแต่สายตาเธออะ
ดูดีมึงดูเอาเองละกัน
สายตาเธอมันจับผิดอะ
ดูดีมึงดูเอาเองละกัน
ยืนนิ่งเลยเมื่อวานในนะในร้านอ่ะ
เออ
ยืนนิ่งเลย
กูกูทำอะไรไม่ถูกค่ะหนู
เต้นๆอยู่ในดีมีคนวิ่งมายืนนิ่งเลย
เก็บทรงสุดๆน่ารักดีน่ารักดี
ตามนั้นอะ
เห็นอะไรก็ตามนั้นแหละ
มัน feel แบบ มันเคี้ยวเฉยๆมันก็ปกตินะมานี่มานี่ มานี่ นี่แล้วก็หอมทุกคน
เดี๋ยวไม่มีอะไรเกินเลยนะทุกคนไม่มีอะไรเกินเลย feel เหมือน
แฟนคลับบอกว่า
feel เหมือนแบบเพื่อนเมาอ่ะ
อยากให้เกินบ้าง นักเลง
เป็นมีมตลอดไป
มอลอ
ฮะ
มอลอ
อ๋อ
เมื่อคืนดูมู่หลานกันค่ะ ฟังไหมยืน
ตำนานมู่หลาน
ตำนานมู่หลาน
เราปกติเขินเพื่อนเหรอเพื่อนเราไม่เขินหรอกมันเคยชินไงแต่กับแบบ เขาเรียกว่าน้องที่แบบว่าเราไม่ได้แบบเพื่อนอ่ะมันคบกันมาหลายปีต่อให้มันหอมกันต่อให้มันกอดกันมันก็ไม่เขินหรอกแต่ถ้าเป็นแบบคนอื่นอ่ะมันก็เขินไงเป็นปกติ แกนั่นแหละจับผิด ไม่มีอะไรเลย
เจนนี้นอนกอดพี่ฟ้าบ้างดีกว่า
เนี่ยเดี๋ยววันนี้หนูดีนอนกับพี่ก็นอนกอดพี่ได้
มัน
<laughs> พี่โอเคพี่ไม่ถือ
หนูว่าหนูโดนไล่แน่เลยคืนนี้ อาชีจะไปอีก อยู่นิ่งๆไหม บอกพี่ชาให้อยู่นิ่ง
หลังจากที่เราถ่ายซีรีส์กันไปอ่ะ
นิดนึงนะทุกคน
อ๋อ
มันเหมือนเรา
โอเคโอเค
ทลายกำแพงเรื่องของการ skinship ไปได้หลายอย่างมากๆ
หนูกำลังอาบน้ำค่ะ
ไม่มีไม่มีพี่มีแค่นี้เลย
ปกติชาก็เป็นคนที่หอมเป็นคนที่กอดเป็นคน skinship
ใช่ใช่ครับ
น้องๆเพื่อนๆในมิสแกรนด์อยู่แล้วเขาเป็นเขาเป็นแบบ
ได้ครับ
อย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าไม่ได้ ไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นแบบนี้กับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะเป็นคนแบบเราจะเกรงใจไง
ใช่ใช่ ใช่ครับ โอเคครับ
แต่พอหลังจากถ่ายซีรีส์ไปอ่ะ มันเหมือนแบบอย่างฉากที่ทุกคนเห็นนะในสระ เดี๋ยวมันมีอีกอีกฉากหนึ่งที่ทุกคนจะได้ดู มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราใกล้กันเวลาเราเราเล่นกันมากขึ้น เราหอมหรือเราอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับพี่ฟ้า เท่าไหร่ แต่ถามว่าเขินไหมก็ยังเขินอยู่แค่นั้นเอง
เราจะมาเขินได้ไงวะ
เมื่อวานก็แค่ดูแลน้องเหมือนน้องแบบก็น้องอะดูแลเป็นน้องอะน้องสาวเมา จริงๆทุกคน เมื่อวานพี่ฟ้ากับหนูดีก็คือเมาแล้วนะ แต่เจ
เร่งเครื่อง
เจเจซ้อมมนก็เข้าไปสร้าง อืม
คุณยืนประคองไม่ไหว
ไม่ เดี๋ยวเผื่อแบบบางคนไปคิดเกินเลยไงว่าแบบโอ๊ยเมื่อคืนแอะทำอะไรกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลจ้า ได้
ไม่มีไม่มี
จานเผ็ดนะ
สลับกันร้อยเอ็ดพี่ฟ้า
แรงมาก
เมา น้องก็ดูแล
เออ อะไรก็ได้
ผัดกัน
ไม่เป็นไร
เลยอ่ะพี่ฟ้า
ยังไม่มีใครว่าอะไรเลย ไม่ได้ว่าเชิงว่า แต่แบบว่าแบบมีคนแซวไงก็เห็น เดี๋ยวเผื่อแบบคนคิดเกินเลยไปไกล เจ้ากัน
หัวใจ
ใช่เจ้ากัน
ติดดิน สวนป่า ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้า
สินสอด ค่ะ
ไม่รู้ว่า
นี่แหละโมเมนต์ธรรมชาติ
พี่ขออันหนึ่งได้ไหมคะ
Why มาซ้อมคิวด้วยค่ะ อ่า ชาลอตออสติน
หนูดีอยากได้
สรุปต้องซ้อมนะวันนี้
เห็นว่าพี่ไป มา